แห่ยินดี เม้าส์ B.O.Y ประกาศลั่นผมมีเจ้าสาวแล้วหลังเซอร์ไพรส์ขอแฟนแต่งงานที่ญี่ปุ่นจ่อสละโสด เม้าส์ B.O.Y ประกาศลั่นผมมีเจ้าสาวแล้วหลังเซอร์ไพรส์ขอ สปอยพิชยดา แฟนสาว แต่งงานที่ญี่ปุ่นด้าน นิกกี้ณฉัตรยินดีกับน้องชายพร้อมขอลูก ประกาศข่าวส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่ม เมาส์ณัชชาจันทพันธ์ หรือ เมาส์ B.O.Y ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดเซอร์ไพรส์พร้อมประกาศข่าวดีว่า มีเจ้าสาว แล้ว หลังได้คุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการ สปอยพิชยดาพันธิพัฒน์ขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีที่ประเทศญี่ปุ่นสุดแสนโรแมนติก โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมาส์ ก็ได้เผยภาพลงอินสตาแกรมพร้อมกับเผยแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า ว่า ผมมีเจ้าสาวแล้วขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะ จากนี้ไปจะมีอะไรให้เรียนรู้กันอีกเยอะมากๆเลย สู้ไปด้วยกันนะ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ขณะที่ทางด้าน นิกกี้ณฉัตร พี่ชายก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เย่เอาลูกมาให้กูนะ ซึ่งทางหนุ่มเมาส์ก็ได้ตอบกลับพี่ชายไปว่าส่งลูกกูเรียนด้วย ส่วนทางด้าน สปอยพิชยดา ก็ได้โพสต์ภาพแสนหวานไม่แพ้แฟนหนุ่ม พร้อมกับเผยความรู้สึกเอาไว้ว่า ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีวันนี้ตกใจตื่นเต้นบอกความรู้สึกไม่ถูกเลย ขอบคุณพี่เมาส์มากๆ และที่สำคัญขอบคุณคุณออยน้องเจดหนึ่ง พี่อ้ำและน้องสตางค์มากๆนะคะ ถ้าขาดพวกพี่ๆไปเซอร์ไพรส์ของพี่เมาส์คงไม่สำเร็จแน่ๆ ทางนิวออนไลน์ก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาว มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ